สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ ดิฉันแดกไวน์แล้วแต่เป็นไวน์ที่ไม่ได้หยอดน้ำกัญชา ก็เลยต้องมาพูดความจริงว่าไอ้พวกหน้าตัวผู้ทั้งหลายไอ้พวกดับดาบไอ้พวกอ้างตัวเป็นตำรวจไอ้พวกสารเลวมึงไปเอาหมอยแม่มาแปะหัวเถอะค่ะ นี่คือภาพแรกตอนที่เมากากตดและฮึกเหิมนะคะ จากนั้นพอหายเมาและกลิ่นตดจางไปแล้ว เปลี่ยนเป็นภาพสองเปลี่ยนแคปชั่นใหม่ค่ะ แม่งหน้าตัวเมีย ค่ะเมื่อวานนี้ดิฉันเห็นปกคลิปที่แบบ ดุดันนะคะดุดัน เขียน คำเขียนในปกคลิปดุดันอย่างที่เราเห็นภาพแรก ก็เลยรอว่า เดี๋ยวเสร็จเขาไลฟ์จบเรียบร้อยแล้วก็จะไปฟังว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างมีอะไรจะค้านมีอะไรจะค้านได้ไหม กลับไปอีกทีหนึ่งหาไม่เจอค่ะ ปกเก่าไม่รู้หายไปไหนแต่พอมาดูแคปชั่นข้างล่างแคปชั่นตรงกันสงสัยจะเปลี่ยนปกสงสัยจะเปลี่ยนใจเปลี่ยนปก ปรากฏว่าก็เปลี่ยนจริงๆคือภาพสองนะคะ ดิฉันเลยอยากจะบอกอย่างนี้นะคะว่าคนเราเป็นลูกผู้ชายเป็นนายตำรวจเนี่ย ทำอะไรทำให้สุดค่ะอย่าทำครึ่งครึ่งกลางๆอย่าขี้ขลาดอย่ากลัวติดเหลือง กลัวใช่ไหมคะ กลัวจะไม่มีเงินส่งงวดรถ กลัวโดนคนรายงานอย่างนู้นอย่างนี้ก็เลยเปลี่ยน ปกใหม่ กล้าด่ากล้าพูดกล้าแสดงความไร้สติ คุมตัวเองไม่ได้ ไปให้สุดสิคะ ถ้าไปไม่สุดเนี่ยนะคะไอ้พวกหน้าตัวผู้แบบเนี้ยมุดพัดสิ้นเมียดีกว่าค่ะ หลบอยู่หลังเมียดีกว่าค่ะ อย่าออกมานั่งรอยหน้ารอยตา กระแทกกระทัน แซะคนนั้นแซะคนนี้แล้วบอกว่าไม่ได้แซะ บอกว่ายืนอยู่ตรงกลางยืน อยู่ตรงกลางเพราะอะไร ไปทางไหนก็ไม่เจ็บตัวหรือเปล่าถึงกล้าบอกว่ายืนอยู่ตรงกลางแต่คุณกลางอีท่าไหนคะ กลางอีท่าไหนไปดูทุกคลิปของคุณ ยกฟ้องแน่นอนยกฟ้องแน่นอนอย่างนี้เรียกกลางเหรอคะ ดิฉันเรียกส้นตีนค่ะ ดังนั้นฝากบอกไอ้พวกตำรวจไอ้พวกดาบบิ่นไอ้พวกที่ ไม่กล้าไปให้สุดนะคะ คิดจะเลวคิดจะสถุนต้องไปให้สุดค่ะ ไม่งั้นเอาสิ้นเมียนุ่ง มุดสิ้นเมีย หลบหลังผ้าถุงแม่มึง สถุนครึ่งๆแบบนี้มันยิ่งกว่าอะไรซะอีกนะคะพอบอกถึงความขี้ขลาด เป็นชายชาติตำรวจอย่าหลอกด่าค่ะ เหมือนคอมเมนต์ด่าแล้วลบทิ้งอย่าทำแบบนั้น เป็นตำรวจนะคะคำไหนคำนั้นหนักแน่น กล้าหลอกด่า แล้วก็มาลบทิ้งแบบเนี้ย เขาเรียกว่าไอ้หน้าตัวผู้ เข้าใจไหมคะ เอาตรงๆ กล้าๆหน่อย อยากเลวเลวให้สุด ไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่อย่าบอกว่าตรงกลางนะคะ อย่าบอกว่าตรงกลาง มันกลางตรงไหน ทุกคลิปทุกคำพูด ลุงรอดยกแน่ ยกแน่ ยกแน่ วิเคราะห์ทุกอย่างต้องยกหมด โจทย์ผิด โจทย์เพี้ยน โจทย์ไม่ดี โจทย์พลาด อย่างนี้เรียกกลางเหรอคะ ดิฉันว่าไม่ใช่อะค่ะ เรียกข้างไข่ข้างแขน ที่หลังคิดจะด่า คิดจะเลว คิดจะสถุนไปให้สุดนะคะ ทำครึ่งครึ่งกลางกลาง จะทำให้หน่วยงานของคุณถูกหมิ่นเกียรติว่าตำรวจเขาเป็นอย่างนี้เหรอ ตำรวจขี้ขลาดอย่างนี้เหรอ ตำรวจหน้าไหว้หลังหลอกอย่างนี้เหรอ เอาให้สุดค่ะ เลวเลวให้สุด กล้าๆหน่อย